ควรจะต้องระวังสงครามตอนนี้ไม่ใช่ใช้โดรนอย่างเดียวแรงงานชาวกัมพูชาก็มาทำงานในประเทศไทยโดยอยู่หลายจังหวัดถ้ามันมีเซลล์เข้ามาฝังตัวเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช้โดรนล่ะเขาจะก่อวินาศกรรมหรืออาจจะเป็นมือที่3ก็ได้มันไม่ใช่เขมรอย่างเดียวนะตอนนี้มันมีมือที่3ที่ไม่ต้องการให้สงครามจบเขาก็อาจจะสอดไส้ตรงนี้เราต้องคอยระมัดระวังถ้าเกิดว่ามันมีโดรนมีอะไรเนี่ยสามารถมาพลอตจุดพลอตอะไรไว้เนี่ยโดรนต่างๆนี่เขามีไอ้โดรนกามิกาเซ่โดรนอะไรที่รวมๆที่จีนส่งให้เนี่ยเกิดเขาใช้ไอ้ตรงนี้มาโจมตีเนี่ยเราจะตั้งรับยังไงทางไทยเราจะแก้เกมยังไงจีนแนะนำหน่อยสงครามมันจะได้ไม่เป็นสงครามใหญ่มันจะได้ไม่เป็นศึกใหญ่คลังแสงยุทธศาสตร์อะไรของไทยถูกทำลายเนี่ยไทยไปถล่มกลับทีนี้มันกลายเป็นสงครามใหญ่เลยทีนี้ตาอยู่ก็มาแล้วเขตแดนทางบกเป็นอย่างนี้นะลากแล้วเดี๋ยวเอาค่าแบ่งมาด้วยมันก็ต้องมีถูกไหม
เออ จริง อืม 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 ดีบีซัวเถาสวัสดีครับกัปตันครับ
สวัสดีครับ
กัปตันผมพูดกับเขมรเนี่ยประมาณ3คลิป กับกัปตันแล้วเนาะวันนี้คลิปที่4นี่อยากให้กัปตันช่วยกรุณา คุยกันเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยว่าตอนนี้เรามีปัญหามากเลยสงครามเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่เขาวิเคราะห์กันมากมายเลยว่าเฮ้ยอย่านะอย่าไว้ใจเขมรเขมรมันเตรียมรบกับเราอีกรอบหนึ่งสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้มันมีความไม่ไว้วางใจกันซึ่งกันและกันกัปตันว่ามันมีอะไรครับที่มันเป็นลับลมคมในวันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับเชิญครับ
ครับ คือเรื่องของเรื่องอ่ะเรารู้ว่าหยุดยิงกันแล้วเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วสงครามมันก็ยังไม่จบนะมันยังไม่เข้าสู่ภาวะสันติภาพอ่ะมันเป็นการหยุดยิงเหมือนกับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อ่ะใช่ไหมฮะมันสถานการณ์ปัจจุบันมันก็หยุดยิงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างขนทหารมายืนประจันหน้ากันพร้อมที่จะเปิดศึกได้ตลอดเวลาใช่ไหมแล้วฝั่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มีการสร้างกำแพงมีทั้งรั้วมีทั้งทุ่นระเบิด มีทหารประจันหน้ากันพร้อมที่จะเกิดสงครามอันนี้ก็ของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาวะหยุดยิงนะฮะไม่รู้ว่าจะเริ่มกลับมายิงกันอีกเมื่อไหร่ ในเมื่อมันยังไม่เข้าสู่ภาวะสงบสุขเนี่ยเราก็ยังไว้ใจสถานการณ์ไม่ได้เราก็ต้องมีเตรียมความพร้อมทีเนี้ยวันเนี้ยมันเป็นประเด็นเร่งด่วนที่เราจะต้องมาคุยกันเลยว่า ความพร้อมอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมจุดอ่อนจุดแข็งอะไรเราอยู่ตรงไหนอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ รีบออกมาคุยกันนิดนึงอะครับ
ความไม่ไว้วางใจฮุนเซนเนี่ยเขามาโจมตีเราตลอดทุกวันเลย IO โดยเฉพาะท่าน โฆษกกระทรวง กลาโหมพลโทมาลีเป็นเมียน้อยฮุนเซนจริงหรือเปล่าครับ
อืม มีข่าวแต่ผมไม่ยืนยันนะอันนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ 100%แล้วมันเดี๋ยวมันจะเป็นการกล่าวหากัน
ครับ
แต่ว่าก็ได้ข่าวมาแต่ว่าจะจริงไม่จริงก็ไม่ยืนยันและอีกอย่างเรื่องส่วนตัวก็ว่ากันไปเรามา
แต่มีข่าว อืม คนไทยนี่ฉลาดนะครับ
จะจริง
ใช้เรื่องพวกนี้เนี่ยมาโจมตีเพื่อเหตุผลก็คือว่าเหมือนกับว่าต้องการตอบโต้ เขมรไง
เตือนสตินิดนึงเราตอบโต้เนี่ยเราเอาของจริงรูปจริงสถานการณ์จริงเรื่องโต้ได้
อย่าไปซี้ซั้ว
อะไรที่มันเป็น I.O.
อืม
เนี่ยพยายามผมว่ามันรกอะรกแล้ว
ใช่ๆๆ
แพร่อะไรอย่างนี้ออกไปแล้วกลัวความน่าเชื่อถือเราก็ลดลงด้วย
อืมเสีย
เน้นของจริงพอของจริงนี่ก็เยอะแยะแล้วครับหลักๆแล้วเวลาเราโต้อะไรไปเนี่ยความมีเครดิตของเราในสายตาชาวโลกเนี่ยก็จะสูง
อา อา ตอนเนี้ยอยากจะให้กัปตันช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสงครามประจันหน้ากันที่เรียกว่าการหยุดยิงครับ
คืออย่างที่เราทราบอะตอนนี้มันหยุดยิงแต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่าสงคราม ยังสงบเพราะแต่ละฝ่ายก็ยังไม่พอใจ ในสถานการณ์ปัจจุบันถูกไหมฮะ เราเมื่อมีการหยุดยิงแล้วเราในฐานะประชาชนเราก็คาดหวังในแง่ดีว่าเอาฝ่ายไทยก็จะหยุดฝ่ายเขมรก็จะหยุด แล้วมันก็จะนำไปสู่การเจรจา เตรียมพร้อมด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นด้านดีอย่างที่เราคิดอ่ะเราจะเตรียมตัวรับมือกับมันยังไงวันนี้ผมจะมาเน้นเรื่องการเตรียมตัวรับมือเพราะแน่นอนประชาชน อย่างเราเนี่ยก็อยากเห็นสันติภาพถูกไหมฮะแต่ว่าในทางทหารเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมพร้อมเขาก็เตรียมคิดว่าถ้าเกิด มันไม่เป็นไปตามแผนมันไม่เป็นไปตามแพลนเกิดมันมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยจะตอบโต้อะไรยังไงนะฮะอย่างวันก่อนเนี่ยที่มีข่าวเรื่อง ทหารรับจ้าง วักเนอร์ของรัสเซียใช่ไหมฮะมาช่วย กัมพูชานะฮะในหน่วย BHQ ในเรื่องของโดรนนะครับสืบไปสืบมาเราดูแล้วเนี่ยสงสัย พี่ก็บอกพูดมาคำว่าอาจจะเป็นยูเครนก็ได้นะ ผมก็เลย
อืม
มันเป็นไปได้เพราะเขมรกับยูเครนนี่เขาก็มีความสัมพันธ์อันดีผมก็เลยไปสืบค้นข้อมูลมาเพิ่มเติมมานะฮะ ปรากฏว่ายูเครนกับเขมรเขาก็สนิทสนมกันพอสมควรแต่จริงๆแล้วต่างฝ่ายก็ไม่ได้มียังไม่ถึงขั้นว่ามีเอกอัครราชทูตวิสามัญประจำอยู่แต่ละฝ่ายอ่ะมันมีเป็นลักษณะเหมือนเนี่ยกงสุลเขาเรียก non resident เหมือนกงสุลกิตติมศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีการสถาปนาความสัมพันธ์การทูตอย่างแน่นแฟ้นแต่ว่า มีการพึ่งพาอาศัยกันเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าทางเขมรเนี่ย เขาเคยมีสงครามแล้วเขามีกับระเบิดเยอะนะฮะเขาต้องการเก็บกู้กับระเบิดในเขมรในลาวเหมือนกันในเวียดนามก็เหมือนกันเขาทำให้เขามีความเชี่ยวชาญมี เครื่องมือเก็บกู้วัตถุระเบิดมีวิธีการมีบุคลากรซึ่งยูเครนตอนหลังรบกับรัสเซียเนี่ยก็มีปัญหาตรงนี้ก็มีการขอให้ทางเขมรไปช่วยสนับสนุนมันก็เกิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนที่รัสเซียกับยูเครนรบกันเนี่ยทางเขมรเนี่ยเขาก็ ลงมติประณามรัสเซียด้วยในการบุกยูเครนแต่การลงมติครั้งนี้มันก็ไม่ได้ลงมติแบบว่ามันไม่ได้ take side ยูเครน 100% ไม่ถึงขนาดนั้นเขาเป็นการลงมติเหมือนกับว่าประเทศส่วนใหญ่ในสหประชาชาติลงมติเขาก็ลงตามลักษณะเป็นแบบนี้จะมาพูดว่าเขมร take side ยูเครน 100% เลยเนี่ยก็ยังพูดไม่ได้แต่ทีนี้มีความเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ทหารรับจ้างที่มาช่วยสอนเรื่องโดรนของกัมพูชาเนี่ยเป็นชาวยูเครนก็เป็นไปได้นะฮะเป็นไปได้ถ้ามันเป็น scenario นี้เราสมมุติฉากทัศน์ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นโดรนยูเครนจริงเนี่ยเราก็ต้องมองย้อนกลับไปนะครับว่ายูเครนตอนเขารบกับรัสเซียเนี่ยยูเครนเป็นประเทศเล็กรัสเซียเป็นประเทศใหญ่ถูกไหมฮะ การรบกันเนี่ยเอาทหารขนไปรบกันตรงๆเขาสู้รัสเซียไม่ได้เขาต้องใช้สงครามอสมมาตร เขาต้องใช้วิธีการแบบโจมตีแบบสงครามนอกรูปแบบ จำได้ไหมฮะตอนที่ยูเครนใช้โดรนถล่มสนามบินรัสเซีย เขามีจารกรรมมีสายลับซึ่งเข้าไปฝังตัวในรัสเซียอยู่นานแล้วนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นน่ะมีอยู่คนหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัทขนส่ง transport มีโกดังอยู่ทั่วประเทศรัสเซียเลยแล้วก็ขนส่งรถบรรทุกไปเนี่ยแล้วข้างในเนี่ยมันมีโดรนที่แอบไปประกอบไว้อยู่หลังคาโรงงานก็ดีอยู่หลังคารถบรรทุกก็ดีแล้วข้างบนเนี่ยมันจะปิด เขาเรียกว่าเป็นแผ่นการตรวจจับโดยเรดาร์หรือเครื่องตรวจจับอย่างอื่นแล้วข้างแล้วมันจะมีโดรนอยู่ในนั้นพอถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะปล่อยโดรนออกมาจากหลังคา warehouse โกดังมาจากหลังคารถเทรลเลอร์เข้าจะไปโจมตีเป้าหมาย ทางทหารของรัสเซียซึ่งแม้ใจใน ฐานทัพไกลๆอย่างไซบีเรียอย่างอะไรอย่างนี้ก็โดนนะครับโดนเหมือนกันซึ่งรัสเซียก็เสียหายไปพอสมควรอันนี้แหละถ้าสมมุติว่าเป็น scenario นี้ซึ่งยูเครนนำมาใช้ได้ผลกับรัสเซียซึ่งเป็นประเทศใหญ่เนี่ยผมก็มองว่าเป็นไปได้ไหม อันนี้ในทางทหารก็ต้องคิดทางเขมรเนี่ยเขาก็สามารถใช้ลักษณะของสงครามอสมมาตรแบบเดียวกันมาใช้กับเราถูกไหมฮะเพราะเราอย่าลืมว่าในปัจจุบันเนี่ย แรงงานชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะ พี่ว่ามีกี่คนผมว่าก็ต้องมีหลายแสนอะเผลอๆจะเป็นล้านด้วยถ้านับแบบมาแบบไม่ถูกกฎหมายด้วยอะไรด้วยนะ
ครับ
ในนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็ต้องส่งหน่วยข่าวกรองปะปนเข้ามาเพื่อสืบข่าวอยู่แล้วถึงแม้ไม่มีสงครามอะไรกันนะเขาก็ต้องแอบแฝงมาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะมันก็มีหมดแหละนะครับอย่างพม่าเนี่ยเขาส่งคนมาทำงานเยอะมันก็ต้องมีหน่วยข่าวกรองเขาแฝงเข้ามาหาข่าวถูกไหมทีนี้เราไม่รู้ว่าเซลล์ต่างๆเหล่านี้ ฝังตัวอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วสมมุติว่า อันนี้เป็นฉากทัศน์สมมุตินะฮะสมมุติว่าเขาจะเล่นแบบสงครามสมมาตรแบบยูเครนเนี่ย เขาขนชิ้นส่วนโดรนมาประกอบไว้ตรงไหนก็ตามเนี่ย แล้วก็ มุ่งไปยังสถานที่สำคัญสำคัญ ทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีหรือว่าเอาเฉพาะการทหารก็ได้ของไทยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องป้องกันมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ อย่างผมยกตัวอย่างอ่ะอย่างเครื่องบินเนี่ยของเราเนี่ยพวก F-16 Gripen อะไรเงี้ยเครื่องฝูงไหนอยู่กองบินอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ความลับทางการทหารชาวบ้านเขาก็รู้นะฮะว่าฝูงนี้กองบินนี้มีเครื่องแบบไหนประจำอยู่นะครับมันไม่เหมือนกับประเทศจีนบางสนามบินที่ผมไปลงอ่ะมันเป็นกึ่งพลเรือนด้วยทหารด้วยบางสนามบินที่เขาเป็น สนามบินทหารด้วยเนี่ย ตอนบินลงกับตอนวิ่งขึ้นน่ะเขาจะบอกให้ปิดหน้าต่างฮะผู้โดยสารห้ามเปิดถ้าใครเปิดมีเรื่องปกติเนี่ยเวลาเราบินขึ้นกับเวลาล่อนลงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะประกาศให้ท่านผู้โดยสารไงฮะ
เปิด
ตั้งพนักพิงให้ตรงรัดเข็มขัดที่นั่งนะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างโดยสารถูกไหมแต่อันนี้ตรงข้ามเขาให้ปิดฮะเขาไม่ให้มองฮะเขาไม่ให้เห็นว่าสนามบินนี้มีเครื่องบินทหารแบบไหนชนิดใดอยู่นี่แต่ว่าของเรามันไม่มีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่รู้ทั่วไปว่าเครื่องไหนมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยฝูงไหนอยู่กองบินอะไรมันก็รู้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็
แรก แรก
ควรจะต้องระมัดระวังกันหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามบินที่มีชุมชนมีโรงงานมีอะไรอยู่ใกล้ๆที่ทำการเนี่ย ท่านอาจจะย้ายไปที่มันเป็นที่โล่งกว้าง30 โลไม่มีเครื่องกีดขวางไม่มีตึกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ท่านก็ต้องไปคิดต่อทางทหารนี่ท่านเป็นมืออาชีพทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับพวกอะไรที่มันเป็นศูนย์ไอ้ปืนใหญ่คลังน้ำมันอะไรของท่านน่ะอันเนี้ยมันต้องมีมาตรการออกมาป้องกันรองรับนะฮะผมก็พูดลึกในรายละเอียดไม่ได้แต่ว่าพูดได้แต่ภาพกว้างนะฮะเป็นการเชิงเตือนฉุกคิดกันแต่ว่าผมคิดว่าทหารเขาก็คงทันเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้เขามีประกาศออกมาแล้วเนี่ยห้ามบินโดรนทั่วประเทศใช่ไหม
อืม
เขาก็คงจะทราบแหละว่าอะไรนะครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะต้องระวังนะครับเพราะว่าสงครามตอนนี้มันไม่ใช่ใช้โดรนอย่างเดียวอย่างที่เราทราบกันว่าแรงงานชาวกัมพูชาก็มาทำงานในประเทศไทยโดยอยู่หลายจังหวัดเยอะถ้ามันมีเซลล์เข้ามาฝังตัวเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้โดรนล่ะ สมมุตินะอันนี้เป็นฉากทัศน์สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาจะก่อวินาศกรรมหรืออาจจะเป็นมือที่สามก็ได้มือที่สามต้องการให้เขมรกับไทยรบกันต่ออย่าเพิ่งให้หยุด เขาเอาไปวินาศกรรมเอา TNE เอาระเบิดไปวางสถานที่สำคัญอะไรต่างๆคันน้ำมันเอยเขื่อนเอยอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เป็นไปได้ถูกไหมครับเราจะไปกันโดรนอย่างเดียวบางทีมันก็มาแบบ ขับรถมา หิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์มา มีระเบิดอยู่ข้างในอันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมพี่อย่าลืมนะมันไม่ใช่เขมรอย่างเดียวนะตอนเนี้ยมันมีมือที่สามที่ไม่ต้องการให้สงครามจบ เขาก็อาจจะสอดไส้ตรงนี้ ช่วยด้วยแล้วข่าวล่าสุดเนี่ยที่ดูเนี่ยก็คือว่า ประมาณเดือนมกราเนี่ยจริงๆมันก็เก่าแล้วล่ะมันตั้งหลายเดือนละจีนส่งมอบโดรนให้กัมพูชา
อืม ด้วยข่าว
2,000 ลำก็มีCW15 CW40 ซึ่งเป็นโดรนตรวจการลาดตระเวนแล้วก็มี CW64 ซึ่งเป็นโดรนโจมตีที่เขาหรือที่เขาเรียกว่ากามิกาเซ่เนี่ยโดรนสอดแนมเนี่ยเขาก็จะบินมาแล้วก็มาพลอตพิกัดมาพลอตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะส่งโดรนโจมตีเข้ามาเพราะว่าเขาไม่ได้มีเครื่องบินรบแบบของเราเขาไม่ได้มี F-16 ไม่ได้มี Gripen ซึ่งตอนนี้ถือว่า เป็นสุดๆของกองทัพอากาศละเป็นเครื่องที่ทันสมัย F-16 นี่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเป็นเครื่องดีนะครับเครื่องบินรบชั้นยอดแต่ว่า F-16 เนี่ยอายุการใช้งานค่อนข้างนานแล้วนะฮะ เทคโนโลยีเนี่ยในเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยยังสู้ Gripen ไม่ได้ Gripen เป็นเครื่องบินยุคใหม่กว่าเทคโนโลยีทันสมัยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคอยระมัดระวังใน หลายด้านถ้าเกิดว่ามันมีโดรนมีอะไรเนี่ยสามารถมาพลอตจุดพลอตอะไรไว้เนี่ย แล้วก็โดรนต่างๆนี่เขามีไอ้โดรนกามิกาเซ่โดรนอะไรที่รวมๆที่จีนส่งให้เนี่ยที่จีนบริจาคให้ 2,000 ลำเนี่ยไอ้โดรนลาดตระเวน 1,700 ลำใช่ไหมประมาณ 2,000 กว่าลำที่เหลือก็เป็นโดรนที่เขาเรียกโดรนกามิกาเซ่โดรนโจมตีอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่า
ครับ
คิดในแง่ worst case scenario ก็คือว่าถ้าเกิดเขาใช้ ไอ้ตรงนี้มาโจมตีเนี่ยเราจะตั้งรับยังไงนะฮะเรามีไหมไอ้พวกเครื่องมือ anti-drone ที่ว่าต่อต้านโดรนยิงโดรนดึงโดรนลงมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้โดรนหมดสภาพควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปคิด ไปอะไรกันต่ออันนี้ มันก็สรุปมันก็เป็น2 possibility คือ1เซ็นสัญญาหยุดยิงกันมาแล้วต่อไปก็เจรจาใช่ไหมฮะเจรจาเสร็จปุ๊บ มันก็นำไปสู่สันติภาพก็มาคุยกันแต่ว่ามองในแง่ดีแล้วเราก็ต้องมองในแง่ร้ายด้วยในแง่ร้ายเกิดว่าตรงนี้เป็นถือโอกาสพักรบล่ะ เสริมกำลังและปรับกลยุทธ์โจมตีใหม่ที่ผ่านมารบไม่ได้ผลตอนนี้ลองเอาสงคราม สมมาตรสิ ลองแบบยูเครนสิมันก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวซึ่งจะต้องป้องกันและระมัดระวังกันครับ
ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับโดรนเนี่ยเป็นความเป็นไปได้สูงมากที่กัปตันพูดก็คือโดรนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ไม่ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็การสกัดกั้นค่อนข้างยากเพราะจำนวนมันเยอะแต่จริงๆอย่างที่กัปตันพูดนะเราควรจะหาอาวุธมาต่อต้านโดรนโดยเฉพาะซึ่งไม่น่ารอช้าเนาะเพราะว่าในสงครามสมัยใหม่เนี่ยแน่ใจเลยครับ ว่าเขาไม่ใช่เครื่องบินขับไล่มันรบกับเราแล้วครับเพราะเขาลงทุนสูงไม่ได้เขาไม่มีเงินขนาดนั้น กัปตันครับถามกัปตันต่อไปเลยฮะถ้าอย่างนั้นเรามามองเรื่องของวิธีการที่เราจะป้องกันชายแดนเราเนี่ยในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าโดรนเนี่ยมันมี 2,000 ลำนะฮะอย่างนั้นการเฝ้าระวังหรือว่าการดูแลเนี่ยทางการไทยเราก็มีโดรนนะครับที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ผมก็เลยไม่รู้ว่าวิธีการที่จะป้องกันได้ดีเนี่ยประชาชนทั่วไปควรจะให้ความร่วมมือโดยเฉพาะการให้ข่าวหรือว่าการดูแลซึ่งกันและกันอย่างกัปตันพูดว่าก่อวินาศกรรมอะไรพวกนี้ผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะคิดไปคิดมาแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำร้ายประเทศไทยเนี่ย
มันไม่ใช่น่ากลัวเรื่องเขมรจะทำอย่างเดียวหรอกพี่เพราะว่าพี่อย่าลืมนะถ้าสมมุติเราคิดว่าเราเป็นเขาอะเราคิดว่าเราเป็นกัมพูชาเนี่ยถ้าเขาเล่นไม้นี้นะ
ครับ ใช่ เราคิดว่าเราเป็นเขา จะทำยังไง
เราต้องคิดต่อแล้วว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ยไทยจะบอมพนมเปญเปล่าถูกไหมพี่เขาก็ต้องคิด
อืม
ใช่ไหม
อืมอืม
เออแล้วมันก็จะดูไม่จืดเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็มีคนที่ไม่ต้องการให้สงครามจบถูกไหม บางทีอ่ะอาจจะไม่ใช่เขมรทำด้วยแต่มือที่สามช่วยหน่อยเป็นไปได้ไหม
ช่วยยุ แยงตะแคงรั่วให้เกิด
เออช่วยหน่อยให้สถานการณ์มันคุมไม่ได้แล้วก็เกิดเป็นสงครามใหญ่พี่อย่าลืมนะเกิดเป็นสงครามขึ้นมาเนี่ยสนธิสัญญาเอเชียแปซิฟิกซึ่งไทยเซ็นกับเขมรเซ็นเขาเขียนกันไว้ยังไงอเมริกามีสิทธิ์
เข้าใจผิด อ๋อ
ยกทัพเข้ามาเลยได้ไหม
ส่งคนเข้ามาห้ามศึก
ต้องไปดูเงื่อนไขนี้ ถูกต้องหยุดทั้งคู่พระเอกมาแล้วซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนมาทุกคนต้องหยุดถูกป่ะ
เขาเซ็นทั้งคู่เลยนี่ให้ทั้งคู่เซ็นไปแล้ว
เออ ซูเปอร์แมนมาไม่หยุดเดี๋ยวถีบกระเด็นออกไปนอกโลก
อาจจะเป็น อาจจะเป็นไปได้นะเพราะผมก็ได้ข่าวว่า CIA เดินเรื่องมากเลย
เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยครับทีนี้อ้าวแบ่งกันอย่างนี้นะหยุดนะเส้นเขตแดนทางบกเป็นอย่างนี้นะทางทะเลเอาไปอย่างนี้นะโอเคเรียบร้อยเลยครับทีเดียวจบเลย
CIA ตอนนี้ โอ้โฮข่าวใหญ่ ของโลกแล้วเราจะเป็นยูเครน2หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง นี่ไงมันก็ต้องทำทุกวิถีทางที่มันจะไม่ให้เป็นน่ะ
โอเคมันเล่นใหญ่นี่เล่นทำให้แบบทั้งส่งกองทหารมายุติศึกแล้วก็อยู่ยาวเลยสิ
ไม่รู้อ่ะพี่แต่ผมว่านะตอนนี้ก็ยังส่งเข้ามาไม่ได้หรอก แต่ถ้ามันเกิดสงครามใหญ่เนี่ยแล้วมันโอ้โห
อ๋อต้องรอสถานการณ์
สมมุติว่าพนมเปญถล่มลงมาอย่างเงี้ยไปถล่มคลังแสงถล่มอะไรมากมายเยอะแยะของเราถล่มกลับกรุงพนมเปญมันกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบปุ๊บ ทีนี้อ่ะยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิกมันจะมีผลบังคับใช้
Work
ใช่ไหม
โอ้โฮเหมือนยูเครนเลย
อ่า
ยูเครนก็ทำอย่างเงี้ยให้มันรบกันเราจะได้ขายของอะโอ้
มันก็นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวไง เราก็ถึงอย่างเราเป็นพลเรือนเนี่ยเราก็ภาวนาว่าอ้าวเซ็นสัญญาหยุดยิงกันแล้วมันก็ควรจะหยุดแค่นี้ถูกไหม
ไม่ง่ายขนาดนั้นนะอาจจะมีลึกลับ
และนำไปสู่การเจรจาแต่ว่าไอ้คนที่เขาไม่อยาก <chuckles> ให้มันหยุดเนี่ยมันก็ยังมีไงเพราะมันยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์เขาจะทำยังไงก็ได้ที่ให้มันขยายขอบเขตสงครามออกไป
ผมเข้าใจกัปตันแล้วคือกัปตันมองภาพกว้างว่าใครได้ประโยชน์สูงสุดถ้ามีสงครามใหญ่
ถูกต้อง
ถึงว่าจีนก็ห้อมๆอยู่นะ
อันเนี้ยมันเราก็ต้องกันไม่ให้มันเกิดอะสมมุติว่ามันมีกะ
กองทัพจีนเขาอาจจะคิดแบบกัปตันหรือเปล่ากองทัพจีนเนี่ยเขาอาจจะคิดเฮ้ยสหรัฐเล่นเกมอะไรวะ เขาก็เลยเรียกเนี่ยไปคุยกันตรงเซี่ยงไฮ้
มันก็ต้องทหาร พี่ พี่ทหารไทยเนี่ยมันก็ต้องคุยกับทางจีนแล้วตอนเนี้ย เขาอาจจะคุยกันแล้วนะผมไม่รู้ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะมาบอกถูกป่ะเออมันก็จะต้องคุยกันว่าเอามันมีสมมุติว่าเอามันมีโดรนอย่างเงี้ย2,000 ลำเนี่ยเรา
อืม อืม เออใช่ๆ เออ เออๆ
ทางไทยเราจะแก้เกมยังไงจีนแนะนำหน่อยเออ
เออ เออต้องคุยสิทหารจีนน่ะรู้ดี
ใช่ไหมแก้เกมมันก็จะได้ สงครามมันจะได้ไม่เป็นสงครามใหญ่มันจะได้ไม่เป็นศึกใหญ่
จริงจริง
ถูกไหม
ต้องคุยกับจีน
ถ้าเกิดว่ามันเกิดสมมุติมันมีอะไรตูมตามแล้วมันคลังอะไรคลังแสงยุทธศาสตร์อะไรของไทยถูกทำลายเนี่ยไทยไปถล่มกลับทีนี้มันกลายเป็นสงครามใหญ่เลยทีนี้ตาอยู่ก็มาแหละอ้าวหยุดนะสองฝั่งเดี๋ยวแบ่งกันอย่างนี้เอามีดมาเดี๋ยวอั๊วตัดเค้กเอง
อืม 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 อืม
เส้นทางบกเขตแดนทางบกเป็นอย่างนี้นะลากชึบ
อืม อืม
ทางทะเลอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเอาค่าแบ่งมาด้วยมันก็ต้องมีถูกไหม
อืม ก็เป็นไปได้
แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นการวิเคราะห์อะพี่
อืมเป็นไปได้
ถูกไหม การวิเคราะห์แต่ว่าถามว่าเราก็กลัวไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารเนี่ยยิ่งต้องกลัวเพราะว่าเขามีหน้าที่ปกป้อง
อืม
อธิปไตยของชาติถูกปะเขาก็ต้องคิดเยอะกว่าเราเยอะใช่ไหม
อืม
เขาก็ต้องเตรียมแล้วล่ะเตรียมแล้วล่ะว่ามันทำยังไงก็ตามไม่ให้มันเกิดเป็นสงครามใหญ่สมมุตินะเออลำพังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมฝั่งเขมรเองเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อะนะเพราะอย่างที่ว่าเนี่ยเขมรเขาก็ต้องคิดหนักเหมือนกันเพราะว่าเขาจะทำอ่ะ เพราะถ้าเขาทำอย่างนี้นะเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยว ไทยก็ต้องถล่มกลับเขา ชุดใหญ่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าผมกลัวมากกว่าคือไอ้พวก
อืม อืม
third hand ในมือที่สามเนี่ย
อืม
ใช่ไหมเราต้องระมัดระวังถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเราป้องกันนะ
อืม อืม
เหตุการณ์มันก็จะไม่พัฒนาไปสู่ตรงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้เราต้องรีบคุยกับจีนแล้ว
อืม
อย่างผมอย่างพวกเราเนี่ยมันไปคุยไม่ได้ไง <chuckles>
อืม
ต้องให้คนที่เขามี หน้าที่เกี่ยวข้องตรงนี้เขาไปคุย
ผมเห็นมีคำหนึ่งที่แปลกนะคือเขมรแปรพักตร์ เขาอยู่กับจีนดีๆอยู่ก็แปรพักตร์ไปอยู่ที่อเมริกาตอนเนี้ยผมมองว่าทูตจีนเนี่ยเพิ่งมาจากที่คูเวตนะมาอยู่ที่ประเทศไทย
เออมาแทนหันชื่อเฉียงคนนี้เออ
เออ พอเอิญบังเอิญมาใหม่พอดีเอ๊ะทำไมต้องมาใหม่ผมก็ไม่เข้าใจแล้วท่านก็พูดดีมากเลยนะท่านให้กำลังใจแล้วก็มาให้ความรู้สึกที่ดีกับเราว่าเออประเทศจีนจะช่วยเหลือประเทศไทยเต็มที่ แล้วก็ทูตสหรัฐก็คนใหม่มาเหมือนกันอีกไม่กี่วันก็จะมาละแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาเขาพูดคำหนึ่งที่มันไม่น่าฟังเลยอะ เขาบอกเขาจะกดดันไทย คือไทยไปรังแกเขมรเขาจะให้ไทยเนี่ย รับผิดชอบเรื่องกดดันผมฟังแล้วแบบโอ้ยมันพูดลบกับไทย
ล่าสุดอ่ะ ทูตทหารน่ะทูตทหารอเมริกาเนี่ยไปให้สัมภาษณ์อ่ะ ไอ้ข่าวอะไร CNN หรือ BBC ผมจำไม่ได้ละ
ครับ
อ่าเออเขาบอกเขมรเปิดฉากยิงก่อนใช่เปล่า
เออเออ
เออเอาแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเออ
เออ
เดี๋ยวผมต้องตรวจสอบข่าวดูก่อนว่ามันเกิดจากไอ้การออกมาให้ข่าวนี้มันเกิดจากอะไรเออมันขัดแย้งกันข้างในหรืออะไรยังไงถูกป่ะ
ครับ ครับ ครับก็ทูตทหารก็เข้าไปดูสถานที่จริงเขาก็เห็นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าทูตอเมริกาเนี่ยอยู่อเมริกาอยู่เลยแล้วยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นทางการด้วยแค่ผ่านวุฒิสภาแล้วมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันดูเร็วไปที่เขาจะพูดไงเลยดูเป็นเรื่องแปลกๆทำไมต้องรีบพูดเลยสงสัยเท่านั้นเองแต่ว่าสองคนนี้มาใหม่เอี่ยมเลยมันอาจจะมี วิธีคิดที่ว่าเฮ้ยสถานการณ์มันตรงนี้ประเทศไทยเขมรนี่มันสำคัญเนาะ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับอินโดแปซิฟิกเนาะเขาอาจจะส่งคนสองคนนี้มาเพื่อจะดำเนินการอะไรบางอย่างช้างชนช้างในประเทศไทยนี่แหละ มันมีเหตุผลไหมอยู่ดีๆก็มาสองใหม่สองคนเลยเปลี่ยนคนเก่าไปเลยเฮ้ยสถานการณ์ฉุกเฉินต้องเอาทูตที่มีความสามารถพิเศษมา
ทูตจีนเนี่ยเราต้องรีบไปคุย
CIA เก่ามาคุยกับ <chuckles> สายลับเก่าสายลับใหม่มาเจอกันหรือเปล่าพวกนี้ต้องใช้คนที่มีความสามารถในเรื่องสงครามนะ
เวลาเนี้ยในประเทศไทยมันก็ต้องพึ่งพาทหารนะเนาะเออ
อืม
มันก็ต้องหวังว่ามันมีแม่ทัพที่เขามีกึ๋นมีอะไรทันต่อสถานการณ์อ่ะ
ครับ
เหมือนสมัยก่อนอ่ะสมัยรห้าพี่เห็นไหม
อาใช่ๆๆเออ
อังกฤษก็จะยึดประเทศไทยฝรั่งเศสก็จะยึดประเทศไทยเรา
เออ เออ
balance ยังไงอ่ะเราประเทศเล็กเรา
เออ
balance ยังไงให้อยู่รอดอ่ะ
เออ เอออืม
ใช่ป่ะ แต่
อืม
โจทย์ของครั้งเนี้ยง่ายกว่าครั้งนู้น
อืม อืมอืม
ครั้งนู้นมหาอำนาจเนี่ยจะเล่นไทยโดยตรงเลยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสงครามตัวแทนใช่ป่ะ
อืม อืม อืม
มหาอำนาจไม่เรายังไม่ได้ปะทะมหาอำนาจ
ไม่ได้มา เขาไม่ได้มาด้วยตัวเอง
เรารับผมว่าเรารับมือง่ายกว่านะ
อืม ง่าย
แต่ว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงว่า เรารับมือก่อน
อืม
รู้แล้วว่าเขาจะเล่นอย่างเงี้ยเรารีบรับมือก่อนไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายเขาก็จะไม่มีเหตุ
อืม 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 สุดท้ายให้กัปตันสรุปเลยฮะว่าเราอยากจะให้ทางการเราเนี่ย เอาใจใส่ตรงไหนอย่างไรดีครับถึงจะป้องกันการเกิดก่อวินาศกรรมได้ครับ
นาทีเนี้ยคนที่มีบทบาทตรงเนี้ยมันก็คือทหารเนาะ
อืม
ก็ต้องพูดกับทหารว่าเขาก็ต้อง รู้ทันเกมอะตอนนี้เราอยู่ระหว่างมหาอำนาจสองฝั่งมหาอำนาจจะลงมาเล่นเอมได้กรณีเดียวคือ
อืม
สถานการณ์ลุกลามบานปลายและเรามีสัญญาอยู่ใช่ไหมตอนนี้เขมรก็เซ็นแล้วนี่เข้าทางเขมรก็ได้ไม่ใช่เข้าทางไทยไทยมีแล้วเขมรมีแล้วทีนี้
อืม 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 อืม
เข้ารวบเลยทีเดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ลุกลามบานปลายอาจจะมีปะทะกันเล็กน้อยแต่ว่าคุมได้หมดมันก็จะ
อืม อืม
ไม่พัฒนาไปสู่ตรงนั้น
อืม
ใช่ป่ะมันก็เป็นการวิเคราะห์แหละเดี๋ยวหาว่าไปใส่ร้ายอเมริกาอะไรมัน
มีโอกาส <laughs>
ใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องมองในแง่ดีด้วยร้ายด้วยถูกป่ะ
ครับครับเข้าใจครับมีโอกาสก็กัปตันก็มาช่วยวิเคราะห์ก็ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์โลกมากขึ้นนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณกัปตันมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกัปตันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร